มาแจ็คพอตมาอีกแล้วนะครับ นี่รอบนี้แหละ อันแรกก็ไม่ใช่แล้ว คือถ้าออกสีเหลืองสีเขียวหรือสีขาวก็จบเรียบร้อย นั่นไงครับ ได้ AK มารัวๆครับ มารัวๆมารอบนี้มีกระเป๋านะ ออก โอ้โห ไม่ออก โอ้โห ครั้งสุดท้าย เรียบร้อย ยังไม่ได้นะ เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะ ครับก็วันนี้ก็จะไปสุ่มหมวกแก๊ปนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะ มันจะมีคล้ายๆเป็นสปินอะ The Lucky One นะครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ก็นี่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็สุ่มไปเลย ครั้งละ50นะ มาลุ้นกันว่าจะได้กระเป๋าไหมนะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มออกนะนานๆทีนะครับ กระเป๋าก็จะได้นะ ก็ต้องสุ่มกันไป เสี่ยงดวงกันไปครับ ปินไป ยังไม่แจ็คพอตสักทีนะครับ รอนานมาก ปินรัวๆไป เมื่อไหร่มาได้แล้วรอบนี้ ไม่มีกระเป๋านะรอบนี้ แล้วก็สุ่มไปเลย สุ่มต่อครับ ดูดิ มาจะได้ไหม มาแจ็คพอตอีกแล้ว ไม่มีกระเป๋าอีกแล้วนะ ได้ระเบิดนะ C4 สุ่มต่อ อยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าจะได้ไหมมาอีกแล้ว ก็ยังไม่มีนะ ยังไม่ได้มันเคยนะครับ สุ่มต่อไปกระเป๋าต้องมานะกระเป๋าต้องมานะ เกือบแล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเมื่อกี้ มาแจ็คพอตมาอีกแล้วนะครับ นี่รอบนี้แหละ อันแรกก็ไม่ใช่แล้ว ไออันที่ต้องการก็ไม่ออกเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ มาแล้วหนึ่ง คือถ้าออกสีเหลืองสีเขียวหรือสีขาวก็จบเรียบร้อย นั่นไงครับได้ AK กระเป๋าไม่ได้ สุ่มต่อไปครับ แจ็คพอตกระเป๋าไม่ได้อีกแล้ว มารัวๆครับมารัวๆมารอบนี้มีกระเป๋านะ ได้แล้วหนึ่งครับได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วสอง ลุ้นอีกหนึ่งอันตรงไหนดีตรงไหนดี ไม่ออก โอ้โหไม่ออก โอ้โห ครั้งสุดท้าย เรียบร้อยยังไม่ได้นะ นึกว่าจะได้ซะแล้วกระเป๋า เอาใหม่ครับ หมุนต่อไป อย่ายอมแพ้ ไปเรื่อยๆนะ หมุนต่อไปครับ ต้องได้นะต้องได้กระเป๋าต้องได้ เอามาโอ้โหไม่ได้แก ไม่ได้อีกแล้วนะ ได้ปืนมาแทนนะครับ สุ่มต่อไปครับ มาโอ้โหไม่มีอีกแล้ว คุณผู้ชมไม่มีอีกแล้ว ทีนี้ได้นะ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยทีนี้ได้นะทีตอนมีกระเป๋าแล้วไม่ได้นะแหม คุณผู้ชมว่าวันนี้ผมจะได้ไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็ยังไม่มานะครับกระเป๋า กดไปเลยมั่วๆไป สุ่มต่อครับ ก็ยังไม่ได้อีก ต่อไปครับ สงสัยวันนี้ไม่ได้แล้วมั้งครับ เนี่ยทีนี้สีน้ำเงินมันออกนะตอนที่มีกระเป๋าแล้วจับไม่ได้เลย มาแจ็คพอต อีกแล้วอีกแล้ว ไปครับยาวๆไป มารอบนี้มาแล้วมาแล้วมารอบนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอบนี้มาแล้วเอาไงดีเอาไงดี เอ๊ะสังเกตฝาทำไมมันเอียงเหมือนไม่เท่ากันนะครับองศาอะไรพวกนี้ดูองศามือนะครับ ตัวนึงไปซ้ายตัวนึงไปขวานะ โอ้โหสีเหลืองทั้งนั้นเลยถ้าจับสีเหลืองได้ก็จบเลยนะ อ้าวสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วครับ โอ้โหสีเขียวเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเอามาลุ้นกันเสี่ยงดวงเรียบร้อยครับอีกแล้วไปต่อไป เราจะไม่ยอมแพ้นะครับเราจะไม่ยอมแพ้เราจะเอากระเป๋าให้ได้นะครับ ลุยไป กระเป๋าไม่ออก ทีงี้ล่ะ ทีอย่างงี้ล่ะ ไป เอาไป วันนี้ต้องเอาให้ได้ โอ้โห ไปต่อครับ มารอบนี้ละมา หนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง โอ้โหไม่ออกเลย อีกแล้วโอ้ยจะบ้าตาย ไป เราจะไม่ยอมแพ้ ต่อไป เราจะไม่ยอม ลุ้นอีกลุ้นมาลุ้นกันอีกมาได้แล้วหนึ่ง ไม่ออกแล้วมั้ง นั่นไง <sighs> วันนี้คงไม่ได้กระเป๋าแล้วครับ เริ่มถอดใจแล้วเริ่มถอดใจแล้วกับกระเป๋านะ ต่อไป มาแจ็คพอตมารัวๆแต่กระเป๋าไม่มา เนี่ยทีอย่างเงี้ยสีม่วงสีม่วงนี่ออกดีจัง รัวๆครับรัวๆมา สีม่วง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง เรียบร้อยไปสีเขียวอีกแล้ว โอ้ย ไปต่อครับ โอ้โหทีเดียวได้เลย โอ้โห เอาไงล่ะทีนี้ได้แล้วครับหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยสีเขียวอีกแล้วจะได้ไหมเนี่ยกระเป๋าวันเนี้ยคุณผู้ชมผมจะได้ไหมเนี่ย ไปต่อไป ยังไม่มาอีกกระเป๋า แจ็คพอตอีกแล้ว ก็ยังไม่มานะกระเป๋า ก็ยังไม่มาอีกนะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ต่อไป หมุนต่อไป เราจะไม่ยอมแพ้หรือเราจะยอมแพ้ดี กระเป๋า มันไม่มาสักทีกระเป๋า เนี่ยทีนี้มันได้นะสีม่วงอ่ะ ขอสักทีเถอะโอ้ ไม่มาอีก หรือผมจะ ประมาณนี้เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ ไปต่อไป ยาวๆไปครับยาวๆไปยาวๆไป แจ็คพอตมาบ่อยแต่กระเป๋ามา บ้างไหมเนี่ยไม่มาบ้างเลย ไม่มาสักทีนะครับคุณผู้ชม ก็ยังไม่มานะ เนี่ยทีเงี้ยได้ เนี่ย คืออะไร ต้องการกระเป๋า อะไรครับเนี่ย มาทีกระเป๋า คราวนี้เรามากดดันกับตัวเองอีกแล้วสีเงิน เอาได้แล้วหนึ่ง ยังเอาได้แล้วสองเอายัง นี่ไงครับคุณผู้ชมกดดันตัวเองอีกแล้ว สีเขียว เรียบร้อย มาอีกรอบ โอ้โห อ้าว อ้าวจักลุ้นจักลุ้นเอาไง มา สีเหลืองลุ้นอีกแล้วครับเสี่ยงดวง เรียบร้อยครับ ไม่ได้ <sighs> ยังไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ อย่างที่เห็นครับต้องการกระเป๋าครับแต่ได้อย่างอื่นครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมาสุ่มกระเป๋าอีกนะจะเอากระเป๋าให้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรละสวัสดีครับ